ครับ ผมแอดเจมนะครับ จากนิสสัน Big M Club Thailand นะครับ และนิสสัน Hard Body Thailand นะครับ นี้ผมจะมา ให้ดูนะครับ จอนะครับ สภาพความเสียหายนะครับ เป็นทุกคันนะครับ เป็นทุกคันนะครับ เห็นว่าจอดีๆนะครับ มันเริ่มเสียนะครับ ถ้ามองดีๆ ต้องใช้ไฟส่องนะครับ ก็คือ ตัวจอเนี่ย มันเริ่มเสื่อมสภาพครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เปิดให้ดู ใช้งานได้ปกติครับ แต่เสื่อมสภาพ แล้วมันจะ พังนะครับ โอเค เดี๋ยวปิดนะครับ จอ เริ่มเสื่อมนะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ เห็นริ้วไหมครับ เนี่ยครับ มันแตกข้างในนะครับ ทางร้านรับซ่อมนะครับ ส่งมาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวหลังซ่อมให้ดูนะครับ ตัวนี้มันเสื่อมสภาพนะครับมัน30 ปีนะครับ ใครที่อยากจะบิ้วให้มันสวยนะครับ สามารถส่งมาได้นะครับ เดิมมันไม่ใช่สีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะครับ ว่ามันจะเป็นสียังไงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ